สวัสดีจ้ะเพื่อนๆวันนี้ยายพินขอนอกใจบอนสีสักหน่อยเนาะ อันนี้คือ ยายพินได้มาในนาม ฝักพระเจ้าหลวงจ้ะ แต่บางคนเขาบอกไม่ใช่ ถ้าฝักพระเจ้าหลวงดอกจะต้อง บิด ดอกจะต้องหยิกใบจะต้องหยิก ใบจะต้องหยิกแล้วก็ใบจะต้องบิดแต่นี่ยายพินว่ามันใบคงจะไม่บิดหรอกเนาะแต่ใบหยิกโคนนิดหน่อยจ้ะ โคนนิดหน่อยใบบิดบิดตรงโคนนิดหน่อยเห็นไหมเนี่ย แต่นี่ยายพินไม่รู้นะว่าใช่หรือเปล่า เพราะว่าบางคนก็ว่าอันนี้คือฝักนางพญาใหญ่บางคนก็กวักพระเจ้าใหญ่พระเจ้าหลวงอะไรยายพินไม่รู้จักนะ แต่รู้แต่ว่าหายากนะฝักตัวเนี้ยหายากมากราคาสูงด้วยจ้ะ ตอนที่ยายพินได้มาคือต้นละ150 บาทนะต้นเท่านี้นะเนี่ย แต่นี่ยายพินมาเลี้ยงแล้วนานอยู่ ยายพินซื้อของเขาหลายอย่างจ้ะก็เลยได้ลด แต่อันนี้ดูแล้วยายพินดูจากลักษณะดอกแล้วน่าจะเป็นกีบจ้ะ สีขาวแน่นอนเขาบอกว่าถ้าสีแดงจะไม่ใช่ถ้าสีขาวว่าใช่จ้ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นกวักอะไรเนาะเขาบอกว่าถ้าปลูกแล้วถ้าออกดอกแล้วเจ้าของจะถูกหวย จะร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย นี่ยายพินก็ไม่ใช่คนเล่นหวยเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวจะตัดสินใจซื้อสักคู่หนึ่งมันกันแหละหวยอะ เพราะตรงนี้ยายพินเอามาไว้ตรงมุมโปรดของยายพินเลยนะเนี่ย ตรงนี้คือมุมโปรดคือต้นไม้ที่ยายพินรักมากจ้ะก็จะมาไว้แถวนี้ ต้นไม้แถวนี้ยายพินจะรดด้วยน้ำซาวข้าวแล้วก็น้ำล้างผักล้างปลาอะไรที่ยายพินทำกับข้าวอยู่วะจ้ะ ไหนมาดูงาม หนุมานยายพินเนี่ยอย่างสวยเลย ทีนี้ได้มาใหม่สวยอยู่ จันประกายดาว วิบวับวิบวับวิบวับเลยนะ สวยจริงจ้ะ อันนี้จะดาวน้อยหน่อยเนาะ ราคาเขาก็สูงตามความสวยนะจ๊ะเนี่ย อันนี้ดาวเยอะก็แพงกว่าหน่อยอันนี้ดาวน้อยก็แพงกว่าเนาะถูกกว่าหน่อยนึง แต่เขาบอกต้นไม้พวกนี้เลี้ยงง่ายนะพวกจันประกายดาวพวกอะไรอ่ะเลี้ยงไม่ยากจนเกินไปจ้ะ ถ้าเราไม่เร่งเอาหน่อเอาอะไรเขาก็จะโตไปเรื่อยๆจ้ะ เลี้ยงง่ายจ้ะยายพินได้มาเมื่อวานนี้ ถ่ายรูปหมูซะหน่อย ฝักพระเจ้าใหญ่พระเจ้าหลวงออกดอกละ เขาบอกว่าถ้าเกิดใครมีฝักแล้วจะถูกหวย ต้องหาซื้อแล้วพอดีบานปีเก่า อยู่ไปถึงปีใหม่เลย น่าจะบานวันเขาดาวพอดีเลยนะเนี่ยยายพินว่าเนี่ย จากลักษณะนี้เขาออกตั้งท่าดอกมาหลายวันแล้วนะ แฟนคลับยายพินหลายๆคนก็รอชมอยู่นะเนี่ยฝักต้นเนี้ย นี่จ้ะ อยู่ๆไงยายพินคนมาหางั้นยายพินขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ